โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้แท็กแท็กแท็ก โย่วันนี้เนี่ยจะเป็นวันแรกของรองเท้าสีแดงคู่นี้นะครับผมตอนนี้ผมกำลังจะไปที่วงเวียนใหญ่นะครับผม ครับตอนนี้ตำรวจกำลังทำงานนะครับผมตรวจตา ประชาชนนะครับจริงๆแล้วผมเนี่ยอยากจะใส่รองเท้าสีแดงมาตั้งนานแล้วนะครับรอมานานมากนะครับกับการใส่สีแดงเพราะผมชอบรองเท้าสีแดงนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงนะครับผมชอบ สีแดง โอเคจบนะครับแล้วผมว่าเนี่ยสีแดงเนี่ยมันน่าจะเข้ากับผมนะครับ หรือเพื่อนๆคิดว่าไง เห็นบ้าง อ๋อ โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูเต็มตัว ตอนเล่นสเก็ตบอร์ดก็ได้แล้วค่อยมาเม้นกันว่า คิดว่าไงกับรองเท้าสีแดงกับ Aek Indy นะครับจัดไป ตอนนี้นะผมอยู่ที่วงเวียนใหญ่แล้วนะครับมีเพื่อนเด็กสเก็ตเข้ามามากมายเหมือนกันนะครับวันนี้ ช่วงนี้นะมีคน add ใน Facebook เข้ามาเยอะมากแล้วก็คุยใน Facebook เยอะมากนะครับแล้วก็ ใน YouTube ก็มีคอมเมนต์มาเยอะมากเหมือนกันนะครับผมก็พยายามตอบทุกๆคนนะครับแต่ว่าผมจะแนะนำนิดนึงมันจะมีอยู่คำถามที่ผมไม่ได้ตอบนะครับ จะบอกว่าถ้าคำถามที่ผมไม่ได้ตอบเนี่ยแสดงว่าในวิดีโอเนี่ยมันมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับหรือไม่ในรายละเอียดด้านล่างเนี่ยมันก็มีข้อมูล ที่ผมไว้ให้อยู่แล้วนะผมก็เลยไม่ได้ตอบนะครับผม ก็อย่างเช่น Facebook อย่างเงี้ยนะครับผมจะ ลงน่าจะทุกคลิปเลยนะครับในรายละเอียด ผมก็ไม่ได้ตอบนะครับผมถ้าผมไม่ได้ตอบเนี่ยลองไปดูในวิดีโอหรือไม่ก็ในรายละเอียดแล้วกันนะครับประมาณนั้นแนะนำไว้นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยน่าจะ มาเล่น ollie นะครับเราคิดว่า ไหนๆก็ รองเท้าใหม่นะครับว่าจะฝึก no comply นะครับเพื่อ ให้ทุกคนเนี่ยไม่เบื่อแล้วกัน เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะง่ายไงคิดว่านะแต่ทุกทีนะถ้าทุกท่าบนสเก็ตบอร์ดเนี่ยโคตรยากนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าได้หรือเปล่า no comply วันนี้ เดี๋ยวขอ warm ollie อะไรต่ออะไรให้ warm เครื่องก่อนแล้วให้เครื่องร้อนก่อนเดี๋ยวจะ no comply ดูนะ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะผมตั้งแต่ผมมาเล่นที่เนี่ยยังไม่เคยลง ramp ที่นี่เลยนะครับเคยลองแล้วล่ะไอ้ฝั่งนู้นน่ะก็โคตรสูงเลยลงไม่เคยได้เดี๋ยวมาดูวันนี้ว่าลงเป็นยังไงแล้วกันนะ ครั้งแรกก็พลาดแล้วนะครับ เฮ้ยมาลองดูไม่ลองไม่รู้ โอเคครับลงได้นะครับ แม่งตลกว่ะโอเคเดี๋ยวลองอีกทีนึง อย่างที่คิดไว้นะครับได้ตอนนี้ขาดนะครับ ollie ไปแป๊บเดียวเอง ไม่น่ารอดนะครับอย่างที่บอกเดี๋ยวกลับไปเอากาวแท่งนะครับปะ ช่วงตรงนี้เอารอยต่อ เอาล่ะก็ได้เวลาถึงฝึก no comply ท่าใหม่นะครับสำหรับวันนี้ เอาล่ะจัดไปเราลองมาเริ่มทีละขั้นตอนนะครับ โอ้ โอ้ ว้าว โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด
เรียบร้อย
โอ้แท็ก เย้เลย แผ่นหัก
ใหม่ๆเลยอ่ะ
ฮะ ไม่
ใหม่ๆดูนี่
เลย โอ้โห ollie แผ่นหักเลยนะครับกี่ได้กี่เดือนเนี่ยแผ่นเนี้ยถึงเดือนป่ะ
อะไรเนี่ย
เออ
วันที่สองเลย
ฮะ
วันที่สอง
วันที่สอง วันที่สองแผ่นหักโอ้ตายแล้ว สุดยอดสุดยอด โอ้ตายสุดยอดเลยอ่ะอันนี้ก็คือวันที่สองแผ่นหักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับแนะนำ ตั้งแต่เริ่มเล่นเลยนะครับหยอดกระปุกไปเลยวันละ10 บาทนะครับไปเรื่อยๆพอแผ่นหักเนี่ยก็ได้พอดีเนี่ยได้ซื้อใหม่นะครับจะได้มีตังค์ซื้อใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเล่นสเก็ตบอร์ดแนะนำออมให้เป็นนะครับวันละ10 บาท จัดไป เดี๋ยวเริ่ม no comply สักทีนะครับเมื่อกี้ตกใจไปหน่อยได้แผ่นเจอแผ่นหักนะครับต่อหน้าต่อตา แต่ no comply อยู่กับที่ หมุนก่อนนะครับ no comply 180 นะครับหมุนก่อนอยู่กับที่จากนั้นก็ ค่อยขึ้น step ต่อไปก็ไหลแล้วก็ no comply ขึ้นนะครับลองมาดูว่าจะได้หรือเปล่านะ จัดไป เอาละครับตอนนี้อยู่กับที่ได้แล้วเดี๋ยวนี้จะลอง หมุนแล้วก็ขึ้นดูนะครับ ไม่รู้ว่าใช่แบบนี้หรือเปล่านะ <laughs> มั่วมากเลยอะ โอเคลองไปถ่ายดู ว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> คือมันจะไม่เหมือนกับตอนที่ฝึกอยู่กับที่อย่างแน่นอนเลย เดี๋ยวมาลองใหม่ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่น่าจะง่ายอย่างที่เราคิดนะครับโอ้โหโคตรยากอ่ะ โอเคพักก่อน โดนตีเข่ามาหนึ่งที โอ้ ไม่ง่ายเลยนะครับ no comply อ๋อเจ็บจริงนะครับผมโอ้เล่นไม่ได้นะครับ เอาละครับระหว่างพักฟื้นกับอาการบาดเจ็บเนี่ยเดี๋ยวจะพูดเกี่ยวกับสเก็ตนิดนึงนะครับน่าจะมีคนสงสัยสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นสเก็ตนะครับน่าจะสงสัยว่าทำไม เล่นสเก็ตเจ็บแล้วยังเล่นกันอีกนะครับอยากจะบอกว่าที่ผมชอบกีฬาสเก็ตเนี่ยก็เป็นเพราะแบบนี้แหละเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่สำหรับพิเศษนะครับเพราะว่าสำหรับ Aek Indy เนี่ยอะไรที่มันธรรมดามันก็ไม่สนุกนะครับผมกว่าจะได้แต่ละท่านะครับมันต้องฝึกหลายครั้งมากนะครับแล้วหลายครั้งเนี่ยมันก็มาพร้อมกับความเจ็บนะครับต้องเจ็บหลายครั้งกว่าจะได้หนึ่งท่านะครับแล้วคิดดูมันมีกี่ท่าเพราะฉะนั้นคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดนะ หนึ่งต้องเป็นผู้กล้ากล้าที่จะเล่นกล้าที่จะเจ็บนะครับคือตรงนี้นะมันสุดยอดมากแล้วก็แต่ละท่าท้าทายตัวเองนะครับชนะความกลัวนี่แหละนะครับเสน่ห์กีฬาสเก็ตที่ผมชอบนะมันตรงนี้นี่แหละ ก็เกือบหายเจ็บแล้วเดี๋ยวไปต่อ no comply ต่อนะครับใครที่ชอบกีฬาท้าทายแนะนำสเก็ตบอร์ดเลยนะครับผมลองมาเล่นกันดูรับรองมันสะใจ เมื่อกี้ก็ไปซ้อมนอกวิดีโอมานะครับ no comply โดนมาอีกหนึ่งทีที่เดิม อ๋อไม่ไหววันนี้ก็คงยังทำไม่สำเร็จนะครับ no comply เดี๋ยวฝึกอย่างอื่นดีกว่า ollie slide แล้วก็ว่าไปก่อน ถ้าฝึกแบบนี้ไปสงสัยจะแย่แน่นะครับเข่าเดี๋ยวกลับไปทบทวนอีกรอบนึงก่อนตอนนี้ก็น่าจะฝึก ollie ไปก่อนนะครับ ว่าแล้วว่ามันไม่น่าจะง่าย เอาละครับตอนนี้การ ollie ของผมนี่เรียกได้ว่าเข้าขั้นที่จะ สำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม สุดยอดมากเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะ มีวันนี้นะครับ รู้สึกภูมิใจมากๆนะครับที่ ollie ได้ขนาดนี้นะครับ มันใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แล้วล่ะเหลือแค่ให้มันคล่องกว่านี้แค่นั้นเองขอเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนนะครับที่กำลังฝึก ollie นะครับเพราะว่า ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ยคือมันไม่น่ามาถึงระดับนี้ได้ครับลองไปไล่ดูแล้วกันนะครับใน playlist หลังวิดีโอนี้นะครับถ้าใครอยากดูตอนนี้ก็ฝึก ollie ไปเรื่อยๆนะครับหรือไม่ก็boardslide นะครับผม โยแล้วก็มาถึงเวลาช่วงสุ ท้ายนะครับ ช่วงที่ต้องจากกันนะครับ วันนี้น่าจะได้ เห็นการพัฒนาของผมไม่ว่าจะเป็น no comply ที่เพิ่งฝึกใหม่ครั้งแรกนะครับ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ แต่ว่า ollie นี่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับ 50-50 นี่ปล่อยมันไว้ก่อน ทิ้งมันไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยฟื้นไว้ทีหลังนะครับ ขึ้นบล็อก boardslide ก็ คืบหน้านิดๆหน่อยๆนะครับ ผมก็ต้องฝึกต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเก่งมากกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผม Aek Indy ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ บายครับ